ผมดีใจและมีความสุขนะ ที่มาอยู่ณโรงเรียนวัดสุทธาวาสแห่งนี้ ผมเนี่ยได้รับความอนุเคราะห์ ความเมตตา ความเอาใจใส่ดูแล จาก ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน บริหารทั้ง 4 ฝ่าย และคณะครูและบุคลากรทุกท่านเป็นอย่างดียิ่ง ยามที่ผมไม่สบายหรือเจ็บป่วยเนี่ย ผมจะได้รับการดูแล จาก ท่านผู้อำนวยการท่านรองและคณะครู ทั้งหลาย ที่จะ พาผม ไปที่โรงพยาบาลและ คอยสอบถามเสมอเป็นห่วงเป็นใหญ่ ครูที่เนี่ยเป็นกัลยาณมิตรที่ดีอย่างมากเลย คอยสอบถามผมเป็นอย่างไรบ้าง เป็นอะไรหรือเปล่า ระวังสุขภาพด้วยนะ ผมจะไม่ลืมที่นี่เลย เพราะที่เนี่ย เปรียบเสมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ที่จะคอย เอาใจใส่ดูแลเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะไปไหนทำอะไร ก็คอยสอบถามเสมอ ผมมีความสุข ถึงผม จะเกษียณอายุราชการไปแล้ว ตอนนี้ ผมก็ยังจะมาสอน ที่โรงเรียนแห่งนี้ตลอดไป
อกแม่เอ๋ย